ข่าวอยุธยาหวุดหวิดตำรวจสายตรวจอยุธยาเข้าชาร์จชายอายุ ยี่สิบสาม ปีกระโดดสะพานกลางต่างระดับอำเภอพระนครศรีอยุธยาถนนสายเอเชียเขตพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนครศรีอยุธยาหลังจากกระโดดเนื่องจากตกงานไม่มีงานทำเจ้าหน้าที่ใช้ระยะเวลานานประมาณเกือบชั่วโมงแต่ชายดังกล่าวก็จะพยายามปีนออกไปด้านนอกของราวสะพานและจะกระโดดอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเจ้าหน้าที่หลายคนช่วยตะโกนและเกลี้ยกล่อมตลอดระยะเวลาเพื่อถ่วงเวลาให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยานำฟูกยางสี่เหลี่ยมมารองรับด้านล่างเพื่อป้องกันการกระโดดลงมาจนสำเร็จแต่กระทั่งนั้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมอีกครั้งแต่ก็ไม่ยอมหลังจากนั้นทางร้อยตำรวจเอกหรือผู้กองตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาพยายามแกล้งพูดคุยให้หันมาอีกทางหนึ่งหลังจากนั้นจึงวางแผนกับ น้องสายตรวจยศสิบโทได้ฉวยโอกาสที่เผลอจึงเข้าชาร์จตัวทันทีหลังจากนั้นจึงช่วยกันนำตัวลงมาจากด้านนอกของสะพานเพื่อนำขึ้นมาอยู่ด้านในของสะพานอย่างปลอดภัยหลังจากนั้นจึงได้มีการสอบถามพบว่าชายดังกล่าวซึ่งทราบชื่อภายหลังคือสมพรสุดารัตน์อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนอยู่อำเภอตาคลีจังหวัดนคร นครสวรรค์ ซึ่งออกมาหางานทำและไม่ได้เกิดจากการเครียดและจอดรถอยู่กลางสะพาน ซึ่งขับรถเวฟสีดำจอดทิ้งไว้หลังจากนั้นมีคนมาพบเห็นชายดังกล่าวได้ปีนอยู่นอกสะพานผู้พบเห็นเป็นพลเมืองดีจึงได้แจ้งยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมายังที่เกิดเหตุ เพื่อช่วยเหลือเกลี้ยกล่อมจนสำเร็จ สิบตำรวจโทวันเฉลิมสืบทองเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจกองปราบปรามสภ.เมืองอยุธยาได้บอกว่าตอนแรกรับแจ้งว่ามีคนจะกระโดดสะพานบริเวณต่างระดับถนนสายเอเชียพระนครศรีอยุธยาจึงได้ขับรถสายตรวจมาที่เกิดเหตุพบชายดังกล่าวพยายามจะกระโดดให้ได้เนื่องจากพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วแต่ไม่ยอมหลังจากนั้นจึงเรียกกำลังมาเสริมจึงได้พยายามเข้าเกลี้ยกล่อมพร้อมกับเพื่อนสายตรวจทุกคนเรื่องของปัญหาดังกล่าวที่ชายดังกล่าวเครียดเพื่อจะแก้ไขกันได้หลังจากนั้นทางผู้กองรองสารวัตรปราบปรามได้หลอกล่อในการเกลี้ยกล่อมให้ทางให้ทาง